การฉีดปุ๋ยทางใบ จำเป็นหรือไม่ หรือแค่สิ้นเปลือง
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง
ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิก ทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ จากช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับ อัปเดตคลิปให้เพื่อนสมาชิกมือใหม่ที่คิดจะปลูกทุเรียน ให้ ทราบทุกท่านนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ หลายคนที่ สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าความจำเป็นของปุ๋ยทางใบ มันจำเป็นที่จะต้องฉีดหรือไม่นะครับ ฉีดแล้วมัน ส่งผลอะไรกับต้นทุเรียน สิ้นเปลืองหรือเปล่านะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับสำหรับมือใหม่ที่คิดจะปลูกทุเรียนว่าต้องรู้อะไรบ้าง และจะบอกนะครับว่าการที่พืชจะ นำสารอาหารไป ใช้ได้ดีที่สุดนะครับ ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ หลายคนก็ รู้จักนะครับ ก็คือธาตุอาหารหลักที่พืชขาดไม่ได้ ก็คือ เอ็น พี เค นี่แหละครับ คือคือปุ๋ยหลายๆสูตรตามท้องตลาดที่เราเห็น ก็คือปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ยทางดินคือเป็น อาหารหลักที่พืชขาดไม่ได้ นะครับ ส่วนสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ เป็น จะประกอบไปด้วยธาตุรองนะครับธาตุรองธาตุเสริม และจุลธาตุนะครับ ก็คือนะครับเป็นสารอาหารที่ฉีดพ่นทางใบ เป็นสารอาหารที่พืชขาดไม่ได้นะครับ พืชพืชพืชขาดไม่ได้ และก็ไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้นนะครับ เพื่อนสมาชิกมือใหม่หลายคนก็คิดว่า ใช้เป็นอาหารหลัก อันนี้ก็คือผิดนะครับ อาหารหลักก็คือ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ยทางดินก็คืออาหารหลัก ถ้าเปรียบเทียบปุ๋ยฉีดทางใบก็คือพวกวิตามินที่ที่เรากินนะครับ เราจะฉีดปุ๋ยทางใบก็ ก็ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ใช้ในกรณีที่พืชขาด ธาตุอาหารบางตัวนะครับ อย่างเช่นพวก แคลเซียม กำมะถันนะครับ แมงกานีส พวกสังกะสีเหล็กประมาณนี้นะครับ ก็คือพืชพวกคือพืชจะขาดธาตุอาหารใน วิธีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่พืชจะขาด ธาตุสารอาหารพวกทางใบได้นั้นก็ต่อเมื่อนะครับหนึ่งก็คือความเกี่ยวกับ ความเป็นกรดเป็นด่างของ พี เอช ในดินนะครับ ถ้าอยู่ พี เอช ในดินของเราอยู่ใน ค่าที่เหมาะสมสำหรับทุเรียนก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ และเพื่อนสมาชิกหลายคนก็จะสงสัยว่าค่า พี เอช ความเป็นกรดด่าง มีความสำคัญยังไงต่อการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ถ้า พี เอช เป็นกรดนะครับ ก็คือต่ำกว่าห้านะครับ ต้นทุเรียนหรือพืชจะขาดสารอาหารแบบพวก แมกนีเซียมนะครับหรือไนโตรเจนนะครับ เนื่องจาก ดินมีความเป็นกรดนะครับส่วนถ้าดินมีความเป็นด่างนะครับจะขาดพวกจุลธาตุอย่างเช่นพวกแคลเซียม แมงกานีสนะครับพวกสังกะสีพวกธาตุเหล็กแบบนี้ ใบเหลืองนะครับในกรณีที่ดินเรานะครับมีความ พี เอช อยู่เป็นเป็นกลางพอดีก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ พืชสามารถนำสารอาหาร ทางดินที่เราใส่ให้ นำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับแล้วความจำเป็นที่จะต้องฉีดไหมถ้าในกรณีที่ใบทุเรียนของเราถ้าทุเรียนของเราอยู่ระหว่างที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า สำหรับผมนะครับผมคิดว่า ไม่มีความจำเป็นที่ ที่จะฉีดก็ได้นะครับเพราะอะไรนะครับ ถ้า พืชหรือทุเรียนของเราไม่แสดงอาการขาดธาตุ ใดธาตุหนึ่งออกมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้แต่มันจะมีผลต่อการขยายใบนะครับ ใบมันอาจจะออกมาเป็นปกปกติอย่างเช่นใบกรณีแบบนี้นะครับก็คือ ไม่ได้ฉีดก็คือมันจะออกใหญ่อยู่นะครับนี่ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้แต่ เราจะฉีดก็ก็ต่อเมื่อ อ่า มันขาดธาตุอาหาร บางตัว ออกมานะครับ สองนะครับในกรณีที่ความ พี เอช เป็นกรดด่างเหมาะสมกับต้นทุเรียนอยู่ก็จริงนะครับ แต่ พืชแสดงอาการใบเหลือง ออกมาพืชไม่สามารถดูดอาหารทาง ทางทางรากได้ก็คือรากมีปัญหา เราฉีดปุ๋ยทางใบให้ ในกรณีที่ พืชกินอาหารทาง รากไม่ได้เรา เราก็ต้องฉีดธาตุรองธาตุเสริมลงไปให้ ทางใบแทนนะครับ กรณีที่จะฉีดปุ๋ยทางใบนะครับกรณีเราเราจะฉีดนะครับ การที่ มองเห็นหรือพืชแสดงอาการ ขาดธาตุอาหารที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนครับกรณีที่ พืชใบเหลืองหรือขาดพวกธาตุบางตัวนะครับเช่นเช่น สังกะสีแบบนี้นะครับเราสามารถฉีดป้องกัน แทนได้นะครับ ความจำเป็นในการฉีดปุ๋ยทางใบอีกในกรณีก็คือนะครับช่วยเร่งการเจริญเติบโตพืชนะครับถึงแม้ว่าพืชจะนำไปถึงแม้ว่าดินเรานะครับจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า พืชสามารถนำนำนำไปใช้ได้ ก็จริงนะครับแต่นะครับ เรา อย่าลืมนะครับว่าพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับถึงว่าเป็นจุลธาตุหรือ สารอาหารเล็กน้อยที่พืชต้องการแต่พืชขาดธาตุอาหารพวกพวกนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับ เรา เราฉีดป้องกันไว้ในกรณีที่ระบบรากของเรา มีมีมีปัญหา ที่พืชกินกินปุ๋ยไม่ได้เราเราจะฉีดแทนนะครับ ความความเป็นกรดด่าง พี เอช ของดิน มันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ประเด็นสำคัญว่า เราฉีดไว้เพื่อป้องกันว่า ถ้าต้นทุเรียนของเรามันมีปัญหาเรื่องระบบรากนะครับ ข้อสำคัญนะครับของปุ๋ยทางใบก็คือนะครับ ฉีดพ่นไปนะครับ พืชสามารถดูดซึมได้เลยนำ นำไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับมันมันมีข้อดีกับปุ๋ยทางดินนะครับเพราะปุ๋ยทางดินเราใส่ไปพืชต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสิบวัน หรือประมาณครึ่งเดือนนะครับพืชถึงจะ ดูด ดูดขึ้นไปใช้ได้นะครับพืชจะดูดขึ้น ไปใช้ได้ไม่ได้มันก็อยู่สภาพแวดล้อมของเรานะครับอย่างเช่นนะครับ พืช เกิดการคายน้ำหรือเปล่านะครับสภาพอุณหภูมิแสงแดดเหมาะเหมาะเหมาะสมกับการที่พืชจะคายน้ำหรือเปล่าในกรณีที่อากาศมืดครึ้มแบบนี้นะครับอากาศมืดครึ้มเหมือนตัวตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยพวกใบมันมีความเปียกเปียกชื้นแบบเนี้ย พืชเนี่ยมันจะดูดทางดินไม่ได้หรอกครับเนื่องจาก พืชมันจะดูดทางดินได้มันก็ต้องคายน้ำออก ออก ออกไปก่อนปุ๋ยที่เราให้มันถึงจะขึ้นมาได้ถ้าในกรณีที่อากาศมืดครึ้มแบบนี้พืชมันคายน้ำไม่ได้มันดูด ไปไปไม่ได้พืชมันก็ขาดสารอาหารได้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ปุ๋ยทางใบ ถามว่าจำถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับ ที่ที่ต้องฉีดนะครับแต่แต่ถ้าเรา ลดการสิ้นเปลืองนะครับสำหรับมือใหม่ที่คิดจะปลูกกินเองต้นสองต้นนะครับ ก็พิก็พิจารณา หลักที่ผมอธิบายมานะครับว่า มันมีความจำเป็นสำหรับท่านหรือไม่นะครับส่วนสำหรับผมผมคิดว่ามันมันมันมีความจำเป็นนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ทางใบได้นะครับ มันจะมีปุ๋ยอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ แทนปุ๋ยทางใบได้ก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ช่างนะครับ ปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ได้นะครับ แล้วปุ๋ยทางใบ ใช้ทางดินได้หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้หลายคนก็ ถามกันนะครับหรือมีความสงสัยนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าปุ๋ยทางดินกับปุ๋ยทางใบนะครับปุ๋ยปุ๋ยทางดินเอาเอามาใช้ปุ๋ยทางใบได้มันจะมีแค่ปุ๋ยเดียวก็คือปุ๋ยยูเรียที่ผมบอกไปนะครับส่วนปุ๋ยทางใบสามารถใช้ทางดินได้ไหม ใช้ได้ครับ คุณสมบัติก็เหมือนกันกับปุ๋ยทางดินนั่นแหละ ยิ่งจะทำให้สิ้นเปลืองกว่าปุ๋ยทางดินอีกครับ ดังนั้นนะครับเราต้องใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ของเรานะครับ ปุ๋ยทางใบก็คือทางใบทางดินก็คือทางดินนะครับแยกให้ให้มันออกนะครับประเด็นที่สำคัญหลักใจความง่ายๆเลยผมเคยบอกเพื่อนสมาชิกหลายคลิปแล้วว่า นะครับ ปลูกทุเรียนต้องคำนึงถึงดินก่อนถ้าดิน พี เอช เหมาะสมจะทำอะไรก็ง่ายนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามออกไปนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับคนปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่จะคิดจะปลูกหรือเริ่มต้นปลูกนะครับก็ขอบคุณครับ